เอานี่ไงคุณชานนท์ไง เออคุณชานนท์ เห็นไหมคุณชานนท์
อืมโอเคอ่ะถ้าคุณชานนท์แปลว่าไม่ได้โกรธค่ะแต่ถ้าคุณเฉยๆแปลว่าคุณต้องทำอะไรผิดคุณต้องคิดได้แล้ว
เหรอผมฟังแล้วมันดูไพเราะอะผมก็เลย ไม่นึกว่าโกรธนึกว่าแบบอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
คนเราขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญนะคะเป็นไม่ได้เป็นแขกรับเชิญด้วยนะเป็นผู้ช่วยโอเค
ขอบคุณที่ เป็นผู้ช่วยนะเป็นผู้ช่วยพิมพ์คำถาม
ถ้าวันหลังต้องการผู้ช่วยอีกบอกนะคะ
ได้เลยครับผมได้เลย ก็เดี๋ยววันนี้เท่านี้นะ <laughs> เป็นมงกุฎแบบ
ถอยสิอยากมีเฟรมมีคนเดียว <laughs> ไม่มีแล้วอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ
<laughs> โอเค ไม่มันต้องรอคนส่งมาครับต้องรอคนแบบใส่ให้ ไหนไหนมีนี่ไงมีคนเดียวนะ
น่ะไหนนี่อ้าวนี่ไงแล้วคนเดียวแล้ว <laughs> อย่าไป โอ้ยได้อันนี้แทนเลยอ่ะ
เออนี่เท่ดี